สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาประกอบตู้นะคะ ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทำอยู่คนเดียวนะคะ ประกอบไปได้หน่อยนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะออกมาเป็นตู้แบบไหนเนาะ ตู้ใส่ของค่ะ ทำคนเดียว เยอะแยะเลย นี่ นี่ค่ะ ตู้ใส่ของ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เป็นหวัดค่ะ เสียงจะแหบๆหน่อย เจ็บคอด้วยค่ะ ทั้งเจ็บทั้งแสบคอนะคะ วันนี้ ไปค่ะ นั่งทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณกำลังใจนะคะ เดี๋ยวมารับชมตอนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เขาก็มีหนังสือให้ดูนะคะ ว่าขั้นตอนการประกอบทำยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ทำมาถึงหน้าที่เจ็ดแล้วค่ะ ประกอบอันที่ที่หนึ่ง ประกอบเหมือนอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาประกบกันก็จะเป็น แล้วก็จะเอาตั้งขึ้นนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะเอาตั้งขึ้น เป็นอย่างนี้นะคะ รอชมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ประกอบตู้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ทนทานแข็งแรงมากค่ะ เอาไว้ใส่ของใส่อะไรนะ สี่อันค่ะ นี่ทำ ทำเอง ประกอบเองทุกอย่างนะคะ ทนทานแข็งแรงค่ะ ตู้อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ มันลดราคาค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่ค่ะ มาให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ